ญเป็นกุศลอยู่แล้ว ที่บ้านเราก็มีเทพเทวดาเต็มไปหมดเลย ทุกสายยานเลยที่บ้านน่ะ ที่บ้านปู่ที่บ้านเล่าเรื่องผีน่ะ มีทุกอย่างเลยทั้งสายบรรพบุรุษทั้งสาย สายเทพมีครบเลย อย่ามาบอกนะว่าไม่มีอะไร ไม่เคยเห็นนะว่ามีทุกอย่างเลย
เอ่อ บรมครูพ่อปู่ฤๅษีตาไฟบอกว่าคุณกุยสายจีนตรงโดยตรงแม่กวนอิม
ใช่ค่ะ บรมปู่บรมครูปู่ฤๅษีแม่กุยเป็นร่างทรงของอาม่าสี่ปางตอนนี้เนาะอาม่ากิมบอปางคนแก่อาม่าพุทธจ้อนะปางประทานพรอาม่า พันมือแล้วก็อาม่าหนาไหนกวนซิมยศพอศักเป็นปางเหยียบมังกรเนาะแล้วก็เมียกงกวนอู ก็เวลาถึงกินเจแม่กุยต้องกลับเมืองไทยสองเดือนก็อยู่ศาลเจ้าตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงทีหนึ่งทุกวันนะไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย
มีใครอยากถามอะไรแม่กุยไหมเออแม่กุยมานั่งที่พวกเราถามนะเมื่อกี้แม่กุยบอกว่าใครอยากถามอะไรก็ถามได้นะคะขอบคุณทั้งหกสิบกว่า user ด้วยนะคะเมื่อกี้เจ็ดสิบเจ็ดเนาะเอ่อขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาทักทายกันนะ
ปู่นารอดเคยเป็น เคยเป็นพ่อนะเคยเป็นพ่อของเล่าเรื่องผีเมื่อชาติปางก่อน เพราะนั้นปู่นารอดท่านเหมือนกับว่ามาดูแลคุ้มครองรักษาเรา เพราะจะคิดอะไรจะพูดอะไรพอนึกถึงปู่ปั๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยตาที่สามเราจะเปิดจะเห็นเลยของเล่าเรื่องผีอ่ะ พอว่าปู่ช่วยผมด้วยครับผมติดขัดเรื่องนี้เรื่องนี้มันดูเออมันมีทางออกมีคนมาช่วยทันทีจะเป็นแบบนั้นของเล่าเรื่องผีอ่ะ
มีไหมใครถามอะไรอีกอืม
ก็ดี วะ
แป๊บ
คุยได้จบครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงเอาน้องเอ็มลงก่อนเอาน้องเอ็มลงก่อนเดี๋ยวพี่โชคขึ้นมา เอาพี่โชคขึ้นมาพี่โชคจะได้มาคุยกับแม่กุยเขาอยากถามแม่กุยเอ้า
ทำข้าวจ้องก็ได้แอน ได้ข้าวช่องได้
กราบสวัสดีคุณแม่กุย สวัสดีรอบห้องครับผม
ครับผม
คุณแม่กุยอยู่ประเทศอะไรครับผม
อยู่สวีเดนค่ะเป็นขั้วโลกเหนืออยู่
อ๋อแล้วแล้วคุณคุณแม่กุยนี่ ทำไมถึงมาเป็นร่างนานหรือยังครับกี่ปีแล้วครับ
เออ เป็นร่างนานยังไม่ไม่ ไม่นานค่ะไม่เคยอยู่ศาลเจ้ามาตั้งแต่อายุสิบห้าตอนนี้อายุหกสิบสอง
โอ้สาธุแล้วก็ช่วยงานบุญด้านจีนมานานมากแล้วใช่ไหมครับ อ่าผม
ตั้งแต่อายุสิบห้า
ขอถามหน่อยสิแล้วผมผมกับท่านพญายมบาลเนี่ยเกี่ยวเนื่องอะไรกันครับ
ท่านยมกับท่าน มีเกี่ยวอะไรเหมือนกับเป็นพ่อลูกนะเหมือนมีความสัมพันธ์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะไม่เคยพูดตามที่ไม่เคยเห็นคนนั้น
อื ม
นั้นไม่ไม่เคยอยู่ศาลเจ้าก็คือช่วยเหลืออากงอะไรเงี้ยวันไหนว่างก็ไปอยู่ศาลเจ้าวันไหนไม่ว่างก็ ไปเรียนหรือจบแล้วไม่เคยทำงานราชการวันว่างไม่เคยเข้าไป ทุกว
อืม
ันประจำแต่ว่ามันอยู่ใกล้บ้านเนาะศาลเจ้าวัดประตังสมจังอะ ไม่ไกลประมาณสามจุดเจ็ด ที่หรือ ว่างๆอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้แม่แม่กุยก็ต้อง
ถ้าไม่เคยไม่ได้เก่งหรอกเหมือน
ต้องทำภาวนาต้องอะไรทุกวันเลยใช่ไหมมานานแล้วทำมานานแล้วใช่ไหมครับ
ไม่เคยก็ต้องทำนะเพราะว่าเราจะ มัว
วันหนึ่งวันหนึ่งต้องต้องทำภาวนาวันละกี่ชั่วโมงหรือยังไงครับผมอยากอยากรู้หน่อย
ฟังธรรมะหรือปฏิบัติธรรมใดๆ ตอนนี้ไม่ไม่ได้นะไม่ได้นานนะไม่เคยไหว้พระสวดมนต์ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนั่งสมาธินิดหน่อยสิบห้านาทียี่สิบนาทีไม่ได้นั่งให้ถึงว่า ไปเห็นนู่นเห็นนี่เนาะสมัยนี้นะแต่สมัยฝึกใหม่ๆ อ่ะอันนั้นนั่งนั่งนานนิดหน่อยประมาณสองชั่วโมงอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้นานเป็น
อื ม
ไม่ไม่เคยก็เหมือนทั่วไปในแหละไม่ได้เก่งกว่าใครๆหรอกทุกคนในเนี้ยเก่งกว่าแม่กุยอีก
และทางทางจีนนี่ทางจีนนี่มีเดินจงกรมด้วยไหม เป็นจีน
ทางจีน
มหายานใช่ไหม
ไม่มีค่ะเดิน ทางถ้าที่ศาลเจ้าไม่มีการเดินจงกรมไม่มียุบหนอพองหนอแต่ว่าไม่เคยเข้าวัดปกติเหมือนคนทั่วไปเนาะ
อื ม ครับ
ไป
ครับอ่ะเดี๋ยว
ไปปฏิบัติธรรมมันคนทั่วไป
อยากให้คุณแม่กุยรบกวนหน่อยรบกวนบารมีธรรมบุญ สัมผัสอะไรเกี่ยวกับผมบ้างช่วยบอกหน่อยครับผม
พี่โชคเปิดหน้าไหมแม่กุยต้องให้เปิดหน้าไหมแม่แม่กุยเคยเห็นพี่โชคยัง
ไม่ต้องหรอกค่ะไม่ต้องหรอกก็ไม่เคยก็เห็นมีมีเสด็จพ่อรอห้ามีพระเจ้าตากสินเคยเป็นนักบวชนักรบเคย มีสาย เหมือนชาติหนึ่งเคยเป็นสายพญานาคเหมือนกันเนาะ เห็นมาแบบนั้นแต่ถ้าไม่ พูดไม่ถูกก็ขออภัยเนาะแม่กุยก็ไม่ได้เก่งกว่าใครๆหรอกแต่พูดไปตามจิตที่มันเห็น
แม่กุย
ทุกคนในนี้เก่งกว่าแม่กุยเยอะแยะแม่กุย
แม่กุยเคยเข้าดูช่องผมแล้วเคยดูช่องผมเนี่ยเคยเข้าไปดูแล้วใช่ไหมใช่ไหม
ยังเด็กอนุบาลอยู่เลย ยังไม่ยังไม่เคยเข้าไปยังไม่เคยเข้าไปคุยแค่ผ่านผ่านไปแต่ไม่ได้แวะเข้าคุย
อ่าแต่ก็คือเห็นผมแล้วนะ
เห็นเห็นว่าเห็นว่าเล่าเรื่องผีแต่ว่าก็ไม่ได้แวะเข้าไปขึ้นห้องหรือไม่ได้ไปคุยอะไรแต่เห็นว่า
ละ
เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องผีนั่นแหละ
อืมมีบางคนเขาบอกว่าเข้ามาห้องผมเนี่ยบ้านผมเนี่ยผีเยอะเลยจริงไหม
<laughs> ทุกที่เลยไม่ว่าบ้านใครก็ งานทั้งหลายอ่ะอย่าว่าแต่ที่นั่นเลยทุกที่ก็มีหมดนอกจากว่าเราเราไม่สัมผัสเขามันไม่คุยทำงานนะบางทีก็มานั่งที่โซฟาไม่คุยทำงานที่โรงเรียนเนาะ ก็ไม่คุยก็คุยกับเขาเหมือนคุยกับคนบอกว่าเออนั่งสบายนะ ตามสบายนะอยากนั่งอยากนอนอยากเดินตามตามสบาย
อืม อืมขอถามถามอีกนิดนึงว่าดีไหมการที่คนมีตาทิพย์และเห็นผีได้ทุกเวลาเนี่ยแม่กุยว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีครับ
ถ้าคนอื่นบอกว่าไม่ดีก็ไม่รู้แต่แม่กุยคิดว่าดีอย่างน้อยเขาก็เป็นเพื่อนเรา เขาเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายของเราแค่เขาเปลี่ยนภพภูมิมาเป็นวิญญาณเพราะนั้นไม่อะไรคือ
อืม
นั้น
อืม
ให้ฉันช่วยอะไรทำไมคุณ อ่าเหมือนพูดในจิตอ่ะอยากให้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยแม่กุยว่าดีสำหรับแม่กุยนะสำหรับคนอื่นแล้วแต่
อืม ก็ถ้าถ้าวันไหนแม่
เขียนข้อความเขียนให้ละเอียดนิดนึงนะคะถามอ่านไม่เข้าใจ
ถ้าวันไหน
คุณพาร์ทเขียนใหม่
ถ้าวันไหนคุณแม่กุยเข้ามาดูช่องผมก็เห็นอะไรอยากจะมาพูดอะไรมาแบ่งปันประสบการณ์ได้นะครับ
ค่ะ
น้องแอนนี่เห็นคุณกัลยาเขาพิมพ์เขาก็อยากจะรู้ตัวเขาอะเชิญคุณกัลยาขึ้นมาแทนพี่โชคก็ได้ครับขอบใจมาก พี่โชคลงก่อนเอาเอาคุณกัลยาขึ้นไหม ขอบคุณนะครับคุณแม่กุยอนุโมทนาสาธุครับ
ค่ะก็พูดไปตามนั้นไม่ต้องให้ ก็พูดไปตามนั้นไม่ต้องให้เชื่อ นะ <laughs> คุณอะไรนะคุณพัดไดเวอร์พูดว่าอยากไปขอแม่คุณ แม่เคยเป็นร่างทรงมาแล้วทำไม อยู่ๆก็กลับมาติดหนี้ ติดกันมากมายคะแบบไหนหรือเปล่าคะอันนี้ไม่เคยอ่านแล้วไม่